ห้องโอเค
งามไส้เลยนะ
ไม่เข้าแล้วโอ้โห นี่ทำไมได้ประสบการณ์มากเลย
ผม
เยอะเออยิงไกลเยอะครับกระชากหนี
ที่ตรงไอ้เนี่ยนะ
ใช่
ไอ้ท่าแพอะไรนั่นนะ
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้อร่อย
ใช่โอ้โหคนแม่งนั่งรอพี่
มันไม่ได้อร่อย
ใช่โอ้โหคนแม่งนั่งรอพี่
มันไม่ได้อร่อย
พี่เลยไม่เอาเลยเกลียดรอกินข้าวขาหมูดีกว่า แล้วลูกสาวกลับมาถึงห้องค่อยโทรสั่งให้มาส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาใหม่ ลั่นลั่น ใจมันอ่อน ดูไม่อยู่ของเนี่ย ยิงไกลแล้วสวย
เฮ้ย
ร้อยโอ้โห ลูกนี้ต้องให้เลย
ผมว่าจะ หายไข้แน่เลย
พี่ เจ็ด
เตอร์25เลยเตอร์25
เวลานี้เรามาซ้อมไม่เฉย
เรารอให้มันร่มๆของเราตรงนี้แข็ง
ไอ้ ที่
ไม่บีไม่ลง
เดี๋ยวดิจับเองจะไปกี่จะมองหลังๆมันไม่ยิง
แจ็ค
เอกขึ้นมา
ได้ได้ได้
อ๋อจะให้ดิ
เยี่ยม สวยงาม น่าจะไปอีกหน่อย โก้ดีดมาเลยโก้ดีดออกมาดีดออกมา
ได้แล้ว เรียบร้อย
โอ้ยเยี่ยลูกนี้นะได้
เดินเดิน ไป ไปได้แล้ว ได้ถึงแล้ว ได้แล้วพี่ ไม่เป็นไรนิดเดียว เล่นด้วยเล่นด้วยไปไป เดียวคนเดียวจัดเลยจัด
โอ้ผมนึกว่าจานจะส่ง
เฮ้ย คนเดียวคนเดียว
หน้าพี่ยัง
หลังเข้า
ยิงยิง
ได้เลี้ยงระวังระวังหลังเลยไปเลยนี่ไป
ขึ้นแล้วเติมโอ้ย
เยี่ยมสวยมากเล่นยิงยิง ยิง
โอ้ว้า
อันนี้เขาเรียก
เดินหาตัวเดินหาตัว
คืนได้ครับคืนได้ รีบอย่ารีบ
ไปไปทะลุเลยสวยงามมาก
หาที่หา
โอ้ สวยงามไปไปกระชากไปเข้าเสาเลยเข้าเสา
ที่เขาหาพี่แปงแล้วเขาไม่กล้าเตะแล้ว
คืนได้ด้วยอ่ะสุดยอดอ่ะ
ยิง
โอ้ย บอลแม่ ออกมาอย่างนี้
ล้ำหน้า
จับเลย นั่นแหละสวย พอเสาสามเสาสาม เสาสามพอได้แน่ลูกนี้ปั๊บ
โถ่
มาแน่ ไปเยี่ยมมาแล้วมาแล้ว
ไปเติม ไปเติม
มีคนเรียกใครใครบอกไหวแล้วหลายรอบแล้ว
ขอนทะเบียน
ไข่ไข่ลอยกลวยลงไป
แล้วอีกไข่เอาไหมไข่
มาเลย สวยได้แล้วได้แล้ว
อย่าหยุด
หยุดทำไม โอ้ยไข่เอ้ย
ไข่ไม่หยุดทำไมอ่ะ
หมดแล้วหมดไปได้แค่นั้น
เรียบร้อย
เดียวจะไหนคนเดียวคนเดียว เดี๋ยวนะตัวครับไปเลยแล้ว
เฮ้ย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 แม่ลูกนี้มาดีเลย
ทุกเม็ดเบิ้ลนะ
สวยงามมากเลย
น้องกี่โมงแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
6 โมงยังไม่ครึ่งเลยครับ
การเกงรัดเนี่ยเพื่อไม่ให้มันขยับ ขยับปุ๊บเนี่ยการติดต่อ แต่คุณจะเป็นรัดให้จนเลือดมันเดินไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่จริงๆหรือใส่ตรงถุงเท้ามันเลยนะ เฮ้ย ไม่รอขอตัวสุดท้ายนะ
พี่โก้เดี๋ยวลงมาพี่โก้พี่โก้
เออ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเนี่ยเลย10 นาที
ใช่
ไอ้เหลียงอย่าถอยดิ
เครียดเลยง่ายมากพื้นที่มันจะมหาศาลเลยพื้นที่อย่างเงี้ยไอ้มันจะมาที่เยอะ
อะไรอ๋ออะไร
เปลี่ยนข้ามเลยข้ามเลย เดี๋ยวครับพี่ระวังครับระวัง เยี่ยมครับ เฮ้ย ดูหลังพี่ โอเคครับ
เข้าไปเลยครับเลยครับเลย พออย่าถอย
หมดแล้ว
เข้ามาสิ60นักบอลเรียนสู้ไม่ได้แล้ว
ตัวเตี๋ยวมา
นะ ก็ในนาม ทีมเพื่อนรองแขกนะครับ ขอกราบขอบคุณพี่วีรชนนะครับในไมตรีจิตที่ให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้าเนาะเรามีกิจกรรมทางภาคเหนือ ถ้าเรามาทำCSRแถวนี้เราจะแวะเวียนมาหาพี่ๆเขา ได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาเยี่ยมเยียนพี่เขาบ้างพี่เขา ปีหน้าหรือเป็นผู้จัดการภาค 5แล้วต้องรีบมา <laughs> โอ้ยก่อน
พี่ตุ้ย
อ๋อไม่ต้อง ครับพี่ผมก็จะตามมาพี่เขาก็รุ่นพี่นะฮะห่างกัน3 ปีพี่ก็รุ่น41ผม43นะครับ ตามมาเรื่อยๆก็ ชอบกีฬาแล้วก็น้องๆก็ชื่นใจนะก็ขอให้ ที่มาตำรวจแล้วรักษาสุขภาพกันนะครับทำงานกันไปขอขอบคุณพี่วีรชนในโอกาสนี้ด้วยครับ แล้วก็มี
วันนี้ก็มีความยินดีที่พี่ น้องแขกได้พาพรรคพวกมาเตะนะครับ ก็ ผมเป็นนักฟุตบอลนะฮะเล่นมาตั้งแต่นักเรียนแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าคิดว่าเกษียณนี่ก็คงเล่นเบาๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยวิ่งเลยนะครับก็รักษาสุขภาพก็พยายามนะครับเล่นเบาๆนะครับพี่ๆหลายคนก็60อัพเมื่อกี้เห็นก็ยัง แข็งแรงอยู่ นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ออกกำลังกายร่วมกันนะครับ ทราบว่าพี่แขกก็มากับเพื่อนๆเนี่ยมาทำนะครับเรื่องกิจกรรมการกุศล นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ โอกาสหน้านะครับถ้าได้แวะเวียนมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะมากับพี่แขกหรือว่ามาส่วนตัวหรือทีมของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับน้องๆมาถ้าจะมาเตะก็ติดต่อมาได้นะฮะมาบอกผ่านพี่แขกมานะครับ ดีๆให้ต้อนรับนะครับชมรมนะครับเพื่อนรองแขกนะครับรวมถึงกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยนะครับถ้าได้ขึ้นมาถ้าจะจัดกิจกรรมก็เชิญมาใช้บริการสนามได้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับนะครับหลังจากแวะลำปางแล้วก็ไปที่อื่นต่อก็ขอให้เดินทาง ด้วยความสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับ จากนี้ไปนะครับก็ใน คือ ใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับก็จะถึงวันปีใหม่ของเรานะครับทาง ทีมท่านรองแขกนะครับก็มี ของรางวัลนะครับเป็นของขวัญนะครับ ซึ่ง มาจาก ทาง ทีมงานของท่านรองแขกนะครับจะมอบให้ ท่านรองวีรชนนะครับ ครับ ใช่ครับ
ครับก็ สวัสดีนะฮะ พี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านรองวีรชน ก็ วันนี้ดีใจธรรมดาผมนี่ไม่ค่อยไปเดินสายเพราะบีเขารู้ รองแขกก็ทราบ ก็วันนี้ผมที่มาเชียงใหม่เนี่ยก็พอดีจังหวะที่ ว่างพอดีนะฮะ วันนี้ต้องยอมรับจริงมาปุ๊บเนี่ยผมต้องโทรศัพท์กลับบ้านทุกวัน ทุกครั้งเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ ภรรยาผมต้องตรวจภายใน วันนี้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก็เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะฮะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านวีรชนมากนะฮะครับผมพอดีรุ่นเดียวกันเต่าก็เป็นน้องรักนะฮะก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอชมทีม ท่าน ทีมวีรชนเล่นดีมากครับเล่นดีไม่เกเรไม่อะไรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านรองวีรชนนะครับแล้วก็ท่านรองแขก ที่ได้สร้างกิจกรรมให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวแล้วก็ได้ออกกำลังกาย โดยเฉพาะต้อง ขอบคุณที่สร้างสนามที่ดีๆสนามที่มีคุณภาพให้พวกเราได้เล่นฟุตบอล นะครับอย่างมีความสุขแล้วก็วันนี้ ทีมของท่านรองวีรชนนะครับก็รองรับแล้วก็ทำให้พวกเราได้ออกกำลังกาย ด้วยการเล่นฟุตบอลนะครับอย่างมีความสุข แล้วก็มีอาหาร มีเครื่องดื่ม นะครับให้พวกเราอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนกันบ่อยๆนะครับเห็นท่านรองบอกว่าถ้ามีพรรคพวกเราติดต่อผ่านท่านรองแขกมาก็คงได้มีโอกาสได้ มีทีมงานของพวกเราในสายของท่านรองแขกได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็หวังว่า ท่านคงได้มีสุขภาพแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็ไม่เรียกท่านรองใช่ไหมครับ ท่านผู้บัญชาการนะครับ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านได้ มีความสุขแล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้าในอนาคตข้างหน้านะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับโดยเฉพาะ ท่าน รองวีรชนและก็ท่านรองแขกขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ ปีนี้
ก็ ขอบคุณท่านรองแขกนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้มาอยู่ในกลุ่มท่านรองแขกซึ่ง พอเข้ามาสัมผัส ได้รู้สึกมันมีความสุขก่อนที่จะเริ่มเล่นฟุตบอลแล้วครับนะเห็นกลุ่มมีความ สามัคคีแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และ ที่มาวันนี้ก็มาเจอสนามที่ท่านรองวีรชนที่ท่านรองได้คุยไว้ตั้งแต่กรุงเทพยันเชียงใหม่เห็นกับตาและชื่นใจมากเลยครับ ไม่มีสนามไหนที่นุ่มกว่านี้แล้วครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
ผมไม่บอกเลยอันไทยสู้ไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราได้เล่นฟุตบอลเนี่ย ก็เพราะว่าเราได้มีความสุขที่เรารักฟุตบอลนะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่นได้ถึง ดูพี่ติ๋วครับ72แล้วครับนะครับ นะลองดูว่าผม67อาจารย์พล65นะครับพวกน้องๆเล่นได้อีกเป็น10 ปีนะครับผมพยายามจะให้ถึงอย่างน้อยครับอาจารย์ วิรยุทธ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทำให้เรามีความสุขนะครับขอบคุณท่านรองวีรชนนะครับที่ทำให้พวกเรามีความสุขในวันนี้และ จะไม่ลืมเลยเพราะโอกาสหน้าเราต้องมาอีกขอบคุณครับ
ก็อีกหนึ่งท่านนะ
ครับก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับแล้วก็ ได้เรียนสนาม ครับกับ ท่านผู้บัญชาการแล้วกันครับเป็นแน่ๆได้เป็นแน่ๆนะครับก็ท่านจิตใจดีนะครับ ก็ วันหน้าพวกเรามาอย่างท่านบอกมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับมาหาท่านบอกว่าในนามของพี่แขก ท่านก็จะดูแลเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ ดีใจครับได้มาสนุกกับพี่ๆในวันนี้แล้วก็ทีมงานของท่านรองวิชนเนี่ยน่ารักทุกคนเลยเล่นในเกมกีฬาไม่มีตุกติกไม่มีรังแกกันในเกมก็ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ตอนนี้ก็จบ1 2 3เฮ้ เที่ยวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงให้สบาย คือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป